สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขทุกท่านกันเลยนะครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กลับกลับไม่ใช่กลับ <laughs> กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ น้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ เจอกันกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่หกมีนาคมสองห้าหกห้าแล้วนะครับ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะฮะ ไม่ได้เจอกันยามเช้า <laughs> บางท่านบอกว่าโอ้โหน้องบูมลงซะตอนกลางคืนเลย อีกวันอาทิตย์ลงซะบ่ายเลย <laughs> นะครับ ไม่เป็นไรฮะนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับน้องบูมต้องขออภัยด้วยเมื่อเช้าติดภารกิจติดงานนะครับทำงานก็ตื่นเก้าโมงรีบเลยนะครับ เมื่อคืนโอ้โหกลับบ้านเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็สะสางงานก็เสร็จประมาณตีสองนะครับ ตื่นแปดโมงครึ่งนะฮะ รีบอาบน้ำเก้าโมงกินข้าวเสร็จสิบโมงครึ่งออกจากบ้านนะครับ วิ่งนู่นครับไปทำงานนะฮะ ขับรถไปประมาณสักแปดสิบโลนะครับ แล้วก็ขากลับก็กลับมาเรื่อยๆครับ คือกลับมาก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมต้องขออภัยด้วยนะสำหรับเอ่อเวลาตอนนี้ลาวนะครับลาวสตาร์ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังเหลือส่วนที่เหลือนะครับ ถ้าท่านใดพร้อมอยากจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่สำคัญ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับน้องบูมด้วยนะครับ และสามารถไปติดตามรับชมนะครับ ช่องน้องเอ๋ได้นะครับ คนบ้าหวยอร่อยแน่นอนกันเลยจ้ะ นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูผลกันก่อนนะลาวสตาร์สี่สามหนึ่งเก้าเจ็ดจากการวิเคราะห์นะฮะ สี่สามหนึ่งเก้าเจ็ดนะ สี่สามหนึ่งเก้าเจ็ดก็คือว่ามานะครับ มาวิ่งรูทสี่นะฮะนี่ครับตัวเด่นเนาะนะฮะสี่สามหนึ่งเก้าเจ็ดมาวิ่งสี่ขออภัยด้วยนะครับผม ในส่วนต่อมาเป็นฮานอย VIP ครับสามสามสี่หนึ่งสามนะฮะ สามสามสี่หนึ่งสามสำหรับฮานอย VIP จากการวิเคราะห์เห็นไหมครับ นะครับสามสามสี่หนึ่งสามจากการวิเคราะห์วิ่งรูทแล้วนะฮะ วิ่งรูทแล้วนะครับวิ่งรูทสามแล้วก็วิ่งรูทสี่เจาะนะฮะสี่สามถ้าท่านใดนำตัวนี้ไปเล่นนะครับผม นะฮะก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยสำหรับชุดฮานอย VIP นะครับ ในส่วนต่อมานะฮะจะเป็นฮานอยชุดปกติครับเก้าหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะฮะเก้าหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ครับจากการวิเคราะห์นะฮะ มาวิ่งรูทแปดเต็มๆกันไปเลยนะให้เม็ดเดียวถือว่าคุ้มค่านะครับผม นะครับวิ่งรูทแปด อ่ะในส่วนต่อมานะครับชุดสุดท้ายเป็นชุดฮานอยพิเศษนะครับเดี๋ยวต้องเร่งเร่งเวลาแล้วเพราะฮานอยพิเศษออกรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวจะไม่ทันกันนะฮะห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับจากการวิเคราะห์นะฮะห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับก็มาวิ่งรูทเจ็ดเด้งบนล่างกันไปเลยนะนะครับยินดีกันด้วยอย่างที่บอกครับให้เม็ดเดียวก็การเล่นของแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางท่านรูทก่อนแล้วค่อยเจาะอีกห้าตัวหรือเจาะหกตัวนะครับก็อย่างน้อยยังได้รูทนะครับเรานะครับลงทุนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะครับแบบคนรวยนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลงทุนแบบคนบ้านะ <laughs> นะครับอ่านะฮะมาวันนี้เราไม่รีบร้อนกันแล้วเดี๋ยวผมขอแบบว่าเออคือลาวสตาร์เนี่ยผ่านไปแล้วออกอะไรไม่รู้เนาะนะฮะออกอะไรไม่รู้ แต่เดี๋ยวเราให้ดูก่อนแล้วกันที่ผมทำไว้เนี่ยห้ากับหกนะนะฮะเนี่ยที่ผมทำไว้ก็จะมีห้าเจ็ด ห้าเก้า หกแปดนะครับ ห้าหกแล้วก็หกสี่อันนี้คือลาวสตาร์นะผมยังไม่ได้ดูผลเลยนะนะครับสาบานได้นะพูดจริงๆนะฮะว่าเพราะมารีบมาทำเลยนะครับเข้าไม่เข้า ก็ลองดูเอานะฮะ เราจะไม่พูดกันแล้วลาวสตาร์มันผ่านกันไปแล้วนะครับ นะฮะเรามาพูดปัจจุบันกันนะครับปัจจุบันจะเป็นฮานอยนะฮะฮานอยพิเศษเลยนะครับผมออกรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จากการวิเคราะห์นะครับฮานอยพิเศษผมคิดว่า แปดครับนะฮะคิดเหมือนผมหรือเปล่า พี่ๆทุกท่านนะครับผม เรามาดูชุดแรกกันนะฮะแปดหกครับ แปดสอง แล้วก็แปดเจ็ดนะฮะการวิเคราะห์เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับอ่าจะมีทั้งหมดห้าตัว แปดสอง แปดหก แปดเจ็ดแล้วนะครับแล้วก็หกสี่ครับผม หกหกครับ นะฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราสตาร์เดี๋ยวผมดูก่อนผมไม่ได้ดูผลเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมสักสามตัวหน่อย เผื่อฟุกเผื่อฟุก นะครับสี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเก้าแล้วก็สี่ห้าหกนะ อันนี้คือของของเราสตาร์ <laughs> คืออยากจะลงอะฮะแต่คือแบบติดภารกิจจริงๆนะวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยหกมีนาคมนะ หกห้านะครับต่อมานะครับจะพาพี่ๆทุกท่านมารับชมชุดสามตัวกันว่าสามตัวเนี่ยของฮานอยพิเศษจะมีอะไรกันบ้างครับผมศูนย์แปดหกฮะนะครับศูนย์แปดสองแล้วก็ศูนย์แปดเจ็ดครับหลักร้อยให้ศูนย์ตัวเด่นให้แปดนะครับสำหรับชุดฮานอยพิเศษนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถจดตามกันไปวิเคราะห์ตามกันไปได้เลยนะจ๊ะ นะครับในส่วนต่อมานะฮะเราจะมารับชมอะไรกันต่อ นะครับก็จะเป็นชุด ฮานอย นะครับปกติกันฮะ หกมีนาคมสองห้าหกห้า ฮานอย ปกตินะครับออกรอบเวลาอะไรเอ่ย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่าหกนะครับใครคิดเหมือนผมคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อย <laughs> จากการวิเคราะห์ผมคิดว่าหกนะครับชุดแรกก็จะมีหกศูนย์ นะครับหกสอง นะฮะแล้วก็หกหนึ่ง นะครับต่อมาจะเป็น หกสาม แล้วก็หกสี่ครับการวิเคราะห์นะครับมีเพียงห้าตัวเท่านั้นนะครับถ้ามีรวมหลักร้อยด้วยก็จะมีหกตัวนะฮะอ่ะเราพร้อมกันที่จะดูสามตัวกันแล้วใช่ไหมครับสามตัวเนี่ยจะมีห้าหกศูนย์ครับห้าหกสองนะฮะ แล้วก็ ห้า หก สาม ครับผม หลักร้อยเนี่ยให้ห้านะครับตัวเด่นให้หกนะฮะในส่วนของชุดฮานอยปกตินะครับวันที่หกออกรอบเวลาหกโมงครึ่งนะครับผม นี่ฮะให้หกนะครับให้หกทั้งห้าตัวเลยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมารับชมชุดสุดท้ายกันชุดสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นชุดฮานอย VIP นะครับนะครับฮานอย VIP เหมือนเดิมครับก็จะให้ทั้งหมดเนี่ย ห้าตัวเช่นกันนะฮะ อ่าจะให้ทั้งหมดห้าตัวนะครับทำไมแบบกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย นะฮะอ่ะพร้อมกันแล้วนะครับวันนี้วันที่หกนะฮะ มีนาคมสองห้าหกห้านะครับสำหรับชุดฮานอยนะครับ VIP ครับผม ออกรอบเวลาทุ่มครึ่งนะฮะจากการวิเคราะห์ฮานอย VIP ผมคิดว่าสี่แล้วก็ห้านะครับชุดแรกเนี่ยจะเป็นสี่สองนะครับแล้วก็สี่ศูนย์ สี่ห้าครับผมในส่วนต่อมานะครับจะเป็นห้าสองนะครับแล้วก็เป็น ห้าหกครับ นะฮะนี่นะฮะสำหรับฮานอย VIP ออกรอบเวลาทุ่มครึ่งแล้วก็วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็จะมีลาวพัฒนานะครับแล้วก็ชุดฮานอยจะให้ลงปกติเลยนะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆทุกท่านมาดูสามตัวครับแปดสี่สอง แปดสี่ศูนย์แล้วก็แปดสี่ห้าครับผม หลักร้อยให้แปดตัวเด่นให้สี่นะครับ สำหรับนะครับการวิเคราะห์นะฮะชุดฮานอย VIP แล้วก็ฮานอยทั้งหมดเนี่ยได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมน้องบูมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆจ้า